สวัสดีครับ นี่มันนี่กันอยู่น้ำ คลองน้ำหนองคือเก่าแหละครับ นี่ มากางมองไว้ พี่น้องกางมองไว้สองปากนี่ครับ ปากหนึ่งไปทางนี้อันนี้เป็นมอง มองพวกปลาซิวปลาขาวหน่อย นี่อีกปากหนึ่งครับกางง่าวไปหนุ่ม กันเดี๋ยวจิมากู้เบิ้งเนาะกู้ให้พี่น้องเบิ้งว่า กางมองมันนี่จะหมานบ่ครับเพราะว่า มาเมื่อเช้านี่เห็นปลามันขึ้น ปลาขึ้นเต็มเลยเด้ครับน้ำมูนี่ ก็เลยเอาม่องมากางเบิง เดี๋ยวเดี๋ยวจะกู้ให้เบิงเนาะว่าจะหมานหรือบ่หมาน นี่ขาวม่องทางนี้ครับ ก็เดี๋ยว จะดึงมาเลยเพราะว่า ทางปุ่นปลดสนปลดสนออกจากรักแล้วเนาะครับ ก็จะดึงสาวมาเลย มาเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า จะหมานหรือบ่หมานเนาะพอได้ปลาขาวไป ก่อยหรือเปล่าครับ โอ้แต่ก็เห็นปลาแล่นลายเด้ นี่ขาวมองยังตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่นี่แสดงว่าถือแท้ๆละ มาหรือไม่มา ขาว ขาวต้องบุญปลดแหละครับก็ เดี๋ยวสาวมันเลย เดี๋ยว ว่าติด ติดใหม่น้อยหนึ่ง สาวมาแล้วครับ โอ้ มีอยู่ครับมีอยู่ น้ำมันเลิกเนาะครับ น้ำมันเลิกเข้ากับบ่ต้อง ลงไปลอย มาสาวเอา เห็นบ่ครับ ปลา สาวมาสาวมาโอ้ปลาขาวงามๆทั้งนั้นเลยครับ ปลาขาวปลาอีไทยแน่แล้วเนาะ ติดมา โอ้ ติดเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย มาสุดแล้ว มาสุดแล้วครับ อี นี่นะครับ อือ ปลา ขาวสดๆทั้งนั้นเลยครับ อุ้ย นี่นี่นี่ ไปปลดเดี๋ยวไปปลดอยู่บ้านให้เบิ้งพี่น้อง แต่ยังเหลืออีกหลังหนึ่งนะครับหลังหนึ่งเห็นมองทีอยู่นู่นอันนี้มองห่างเติบ ได้ ขาวมีแต่โตงามๆเนาะพี่น้องเบิ้ง ติดคักติดคักติดแน่วะ โอ้ยขาวจันพานเลยครับ เนี่ยของยังดีโอ้ ของเต็มใหม่เนาะครับ อุ้ย ได้ก่อยได้ลาบแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาตัวงามอีดีครับเป็นพวกปลาคุล่ามนะครับ ปลาคุล่ามปลาขาวซอย ตรงนี้ มัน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 เนาะ เดี๋ยวจะไปปลดรวมเดี๋ยวกูอีกหลังหนึ่งก่อน ปลาซิว เป็นยังไงเนาะ มันบ่เนาะครับมองปลาซิว โอ้ตะเบิงบักหอย หอยก็หลายหลายครับ หน่วยใหญ่ ก็ติดอยู่ครับ ติดอยู่ มันเป็นพวกปลาหน่อยเนาะมันเป็นม่องม่องปลาซิวครับเห็นไหม ติดโอ้ยขาวจันพาคือกันแล้วครับ เดี๋ยวไปไปปลดเนาะไปปลดให้เบิ้ง มาหอดบานแล้วครับ เบิ่งโอ้ยปลดยังปลดยังบ่แล้วเลย ติดเต็มเลย ปลดได้ ปลดได้หลายเติบแล้วครับ ปลาขาวงามๆเลยก็เดี๋ยวติปลดให้มันแล้วก่อนเนาะ ครับ ปลดให้มันแล้วก่อน นี่แหละไอไออันนี้มองแบบ ห่างเติบสามเส้นสี่เส้นครับมันก็จะได้ปลาขาวงามๆมองทีก็ยังไม่ทันได้ปลดเลย มาปลดซอยกันในเด้อครับ อืม ตัวปลาขาว ขาวมีแต่ รุ่นนี้เลยครับ ขาวปลากุลาม รุ่นงามๆเลยครับ ลาบก็แซ่บด้วยนี่พวกปลาขาวซอย ไว้ อืมเรียบร้อย ปลดปลดไปอีกเรื่อยๆก่อน นี่ ก็ปลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบื้อเบิ่งปลา เป็นตาลาบตึ้งเนาะ ปลากุลามงามๆเลยครับเนาะ โอ้ ได้หลายเติบ กระมังหน่อยนึงเลย สุดยอดแล้วครับ หาอยู่หากินเนาะกะหมานพอได้ครับ กลางมอง กลางมองกูมองให้เบิ่งเนาะ กะสำหรับคลิปนี้ครับผมกะขอจบคลิป แค่นี้เนาะครับพี่น้อง มัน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  จากคลิปไปด้วยปลางามๆครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมพวกเราแล้วครับผม สวัสดีครับ